จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ จับผู้ใหญ่บ้านบุรีรัมย์ไถเงินชาวบ้านคนละยี่สิบบาท เนื่องจากทางบุรีรัมย์ได้จัดกิจกรรม Buriram Healthy Model ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกำหนดให้บุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ที่พักอาศัยอยู่ในท้องที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไม่ว่าจะมีภูมิลำเนาอยู่ณท้องที่ใดก็ตาม จะต้องมีเครื่องหมายแสดงการปลอดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่จัดทำออกมาเป็นรูปสติกเกอร์ ติดอยู่บนบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทาง หากเจ้าหน้าที่ตรวจแล้วไม่พบสติกเกอร์ดังกล่าว ผู้นั้นจะต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวตามระยะเวลาและสถานที่เป็นเวลา สิบสี่ วัน โดยทางจังหวัดก็ได้มอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชน นำสติกเกอร์ดังกล่าวไปแจกให้ประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบของตนเอง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แถลงข่าวจับกุม นายบัญชัยเที่ยงธรรม อายุ ห้าสิบเก้า ปี ผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน ว่าผู้ใหญ่บ้านบัญชัย ได้มีการเรียกเก็บเงินจากชาวบ้าน ที่มีบัตรประจำตัวประชาชน รายละ ยี่สิบ บาท เพื่อแลกกับสติกเกอร์บุรีรัมย์เฮลตี้ โดยนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ รองผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้าชุด EOC พร้อมด้วยพันตำรวจเอกรุตพล นวรัตน์ รองหัวหน้าชุด ร่วมกับชุดปฏิบัติการ EOC อำเภอละหานทราย ร่วมกันตรวจสอบ ก็พบว่าได้มีการกระทำผิดตามข้อร้องเรียนของประชาชนจริง ในเบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน ต่อจากนั้นก็จะทำการสอบสวนเพิ่มเติม ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ